แน็กชาลี เดือดเบาๆ โต้ข่าวขาลง ผมไม่ได้หลง อยู่มาปีครึ่งก็โคตรแล้ว ใครว่า แน็กชาลี หมดกระแส เจ้าตัวสวนกลับนิ่มๆ ผมยังไปต่อ คนอื่นทำไม่ได้เท่าผม เกิดกระแสในโลกออนไลน์เมื่อมีข่าวลือถึงเรื่องความนิยมที่ลดลงของนักแสดงหนุ่มสายติส แน็กชาลีไตรรัตน์ ล่าสุดเจ้าตัวก็ไม่ปล่อยให้ข่าวเมาท์ลอยนวลออกมาเปิดใจผ่านไลฟ์สดแบบตรงไปตรงมาพร้อมตอบโต้ประเด็น ขาลง ในสไตล์ที่ใครๆก็คาดไม่ถึง รายงานข่าวระบุว่า แน็กชาลี ได้ยินมาถึงหูถึงข่าวลือที่ว่ากระแสความนิยมของตนเองลดลง ซึ่งเจ้าตัวก็ยอมรับว่ายอดผู้ชมอาจจะไม่ได้หวือหวาเท่าช่วงแรกๆ แต่กลับไม่ได้รู้สึกกังวลหรือแปลกใจแต่อย่างใด เห็นหลายเพจบอกว่าผมขาลง ผมอยากจะบอกว่าจริงๆแล้ว ผมเป็นคนที่ไม่ได้หลงในหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง คือผมโดนด่าว่าเป็นคนขี้อวด แต่ผมอยากจะบอกว่าจริงๆแล้ว ผมไม่ได้ถือว่าเป็นคนขี้อวดอะไรมากหรอก จริงๆอะถ้าผมจะอวดอะผมมีอะไรอวดอีกเยอะมาก คือผมมีของยังไม่เคยโชว์เลยแล้ว ผมให้ของผมไม่เคยถ่าย ผมไม่เคยสนใจคำพูดพวกนี้ แน็กชาลีเปิดใจแบบตรงๆ พร้อมกันนั้น แน็กยังได้พูดถึงปรากฏการณ์ที่คนดูอาจจะน้อยลงว่าเป็นเรื่องที่ไม่แปลก เพราะตอนนี้มีครีเอเตอร์เก่งๆ และคอนเทนต์น่าสนใจเกิดขึ้นมากมาย แต่สิ่งที่เจ้าตัวภูมิใจคือการที่ยังคงมีกลุ่มแฟนคลับที่เหนียวแน่นและน่ารักติดตามกันมานานถึงปีครึ่ง ซึ่งเป็นสิ่งที่หลายๆคนในวงการยังทำไม่ได้ แต่ผมจะบอกว่าทำไมคนถึงดูเราน้อยลง คือกระแสผมตกหรอครับเนื่องจากอะไร คือผมตกใจเลยเว้ยเฮ้ยเฮียกูอยู่มาได้ยังไงปีครึ่งเพื่อนๆคิดดูว่าเราอยู่กันมาได้ยังไงปีครึ่งแล้วบ้าไปแล้วคนอื่นนะทำไม่ได้นะพูดจริงๆคือหลายคนกระแสมาแป๊บๆเขาก็หายมั่งอะไรบ้าง แต่ของกลุ่มผมถือว่าน่ารักมากแข็งแรงมากเป็นกลุ่มที่อยู่กันน่ารักมากปีครึ่งแล้ว มันเป็นอะไรที่น่าเบื่อมากๆที่พวกคุณจะต้องเข้ามาใน TikTok ทุกวันแล้วต้องมาดูซ้ำๆทุกวันคือจนสามารถคิดแทนได้แล้วว่าแน็กควรทำอย่างอื่นควรจะเล่นแบบนี้มากกว่าอะไรแบบนี้ คือมันน่าเบื่อมากนะครับ แน็กชาลีกล่าวติดตลกปนเหนื่อยใจ นอกจากนี้ แน็กยังได้พูดถึงกระแส พี เค ที่กำลังกลับมาบูมอีกครั้ง และยอมรับว่าไม่ใช่ทางถนัดของตน แต่ก็พร้อมที่จะสนุกไปกับสิ่งที่ทำได้ และหันไปทำสิ่งที่ตนเองมีความสุขนั่นก็คือการกลับมาแต่งเพลงทำดนตรีและไว้ผมยาวตามใจชอบ ในสิ่งนี้สิ่งที่เราต้องทำคือทำให้มันสนุกต่อไป เท่าที่เราจะทำได้แล้วก็หางานอื่นแก้เบื่อทำด้วยเหมือนตอนนี้ที่ผมมีความสุข ก็คือได้กลับมาแต่งเพลงกลับมาทำดนตรีกลับมาไว้ผมยาวได้ทำนู่นทำนี่ แน็กชาลีกล่าวทิ้งท้ายอย่างสบายๆ